สวัสดีครับ หลายๆคนพบปัญหา Copy ตารางจาก ChatGPT นะครับ ลง Excel ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างนี้หรืออย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ลง Excel ไม่ได้ เดี๋ยวมาลองทำดูนะครับ เปิด ChatGPT นะครับ ผมจะลอง copy ให้ดูนะครับ ผม copy ปุ๊บ ลง Excel ลงไม่ได้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลง PowerPoint ก็ลงไม่ได้นะครับปึ๊บอ่าวิธีนะครับ วิธีคือ เราจะต้อง Copy ตรงนี้ลงมานะครับปึ๊บลงมาปึ๊บอย่างนี้นะครับ คลิกขวานะครับ Copy นะครับ แล้วก็ถึงวางนะครับ ถึงใช้ได้ เอามาวางนี้ถึงใช้ได้นะครับอย่างนี้ครับ PowerPoint ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้วางไม่ได้นะครับ ก็เพจตรงนี้นะครับ แล้วก็วาง วางธรรมดาเลยนะครับปึ๊บ เราก็จะได้ตารางแล้วนะครับ นี่นะครับปึ๊บอ่ะวาง มันอาจจะเกินมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ เมื่อกี้ผม Copy เกินมานิดนึง ก็ ตรงนี้นะครับคือนี้นะครับ ก็ Copy มาสุดท้าย คลิกขวา Copy นะครับ เปิด PowerPoint นะครับ วางนะครับ มันอาจจะเกินมานิดนึงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจัดรูปแบบใหม่ปึ๊บ ตรงนี้ปึ๊บนะครับ เพิ่มขนาดนี้มานิดนึงนะครับ ตรงนี้เกินมาเราก็ลบทิ้งนะครับ โลนะครับทำให้สวยงาม กด Home Design เขาดีไซน์ได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่ได้ปุ๊บเราก็ใส่ตารางนะครับ ตารางนะสวยแล้วนะครับ คลิกที่ตรงแบรนด์โลปุ๊บอ่ะสวยแล้ว เอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปใส่ ใส่ Word ก็ได้ ใส่ Microsoft Word เหมือนกันนะครับปุ๊บครับ เป็นตารางแล้วนะครับ อ่า แบบที่สองนะครับ แบบที่สองบางทีเราเจออย่างนี้ เป็นดำๆนะครับ อย่างนี้นะครับหาก่อน เป็นดำๆอย่างนี้นะครับ Copy ไม่ได้ครับ บางที Copy วาง เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ลอง PowerPoint นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเหมือนเป็นแท็บ delimiter นะครับ มีตัวขีดขีดตัวนี้ เอ้ยก็ขีดเป็น ตรงนี้มีมีขีดขีดตัวไปเป็นตัวคั่นนะครับ Excel ได้ไหม Excel ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้เทคนิคนะครับ เดี๋ยวดูไปช้าๆนะครับ อ่า ตรงนี้ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Data นะครับ Data ตรงนี้ Text to Column นะครับ เลือก Delimiter นะครับ ตรงนี้ สังเกตว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นไปนะครับ หรือขีดตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปเป็น Other นะครับ มันก็จะแบ่งให้ ผมใส่ Other เข้าไปมันจะแบ่งให้ ก็กดที่ตัวนี้ next ปึ๊บ finish นะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมได้เป็นตารางแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูใหม่อีกทีนะครับ โอเคใหม่นะครับ ผมได้ข้อมูลจากตัว ChatGPT หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ กด copy code นะครับ ตรงนี้ copy code แล้วก็ไปที่ตัว Excel นะครับ เปิดชิ้นใหม่เลยนะครับเอ๊บอ้าวเมื่อกี้ได้เลยเอาใหม่ก่อน ผมเลือกวางนี้ก่อนนะครับปึ๊บ วางนะครับปึ๊บบางทีเนี่ยมันก็วางได้บางทีมันก็วางไม่ได้นะสมมติกรณีที่มันวางไม่ได้มันจะเป็นอย่างเอ้ยอันนี้วางได้ copy code ใหม่นะครับ copy code นะครับ เหมือน Excel มันจำได้แล้วเมื่อกี้ผมทำไปมันก็เลยฉลาดนะครับ ไม่ได้ ผมลอง วาง Word ดู อ่า Word Word ไม่ได้นะครับ PowerPoint นะครับ เดี๋ยววาง PowerPoint อีกทีนะครับ เมื่อกี้ Excel มันจำได้ อ่า PowerPoint เป็นอย่างนี้นะครับ Excel เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ใหม่นะครับ ดูว่ามันยังจำได้อยู่หรือเปล่า มันดูแล้วว่าเป็นอย่างนี้ อ่ะ ผมเมื่อกี้ที่ผมทำเนี่ย ผมกดไปที่ Data นะครับ เกิดว่ามันเป็นช่องเดียวกัน เดี๋ยวผมจำลอง Data ให้ดูนะครับ ผมว่าเป็นช่องเดียวกันอย่างนี้ปึ๊บ เป็นอย่างนี้นะครับ ผมไปที่ Data นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว ตรงนี้นะครับ Data Tool Text to Column นะครับ กดตัวนี้นะครับ เลือกไปที่ตัว Delimiter ตรงนี้นะครับ Delimiter ตรงนี้นะครับ Next นะครับ เราต้องใส่เครื่องหมายตรงนี้เข้าไป เครื่องหมายตรงนี้เนี่ยเรา copy มาจากข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่าพิมพ์มันจะอยู่ข้างบน enter นะครับ นี้เราก็กด next นะครับ เราก็จะเห็นค่าที่มันจะแยกออกมานะครับ แล้วก็ finish นะครับ เห็นนะครับ เป็นตารางแล้วนะครับ ก็มี สอง รูปแบบนะครับ สรุปก็คือมีรูปแบบที่เป็นตารางอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราไม่สามารถ copy ผ่านตรงนี้ได้นะครับ ถ้า copy ไปเนี่ย เวลาเราวางลงตารางเนี่ย บางครั้งเนี่ยมัน มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่ตาราง ถ้าเราต้องการตาราง เราต้อง copy ลากวางอย่างนี้เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ copy นะครับ แล้วก็เอาไปวางนะครับ ถึงได้ตาราง แบบที่สองนะครับ แบบดำๆนะครับ บางทีเจอดำๆ แบบดำๆที่เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ วิธีการดำๆก็คือบางครั้งมันวางแล้วมันไม่แยกเป็นตาราง เราต้องอ่า เราต้องกดตรงนี้นะครับ data นะครับ แล้วก็ text to column นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่ง สมมติเราเจอ data อย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่ตาราง copy มาปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย วิธีการก็คือไปที่แท็บตัว data ตรงนี้นะครับ ตรงที่ data tool ตรงนี้นะครับ text to column นะครับ เลือกที่ delimiter ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ กด next นะครับ ใส่ other นะครับ ติ๊ก other ตรงนี้ ใส่ตรงไปที่อยู่ข้างบน enter นะครับ กด next นะครับ กด finish เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นตาราง ตารางตัวนี้เราก็เอาไปแปะไว้ในตัว PowerPoint Excel ได้แล้วนะครับ นะครับ เราก็จะได้ตารางอยู่บน PowerPoint นะครับ อยู่บน Excel หรือแม้กระทั่งอยู่บน Word นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ตารางนะครับ Word เป็นตารางนะครับ Word ตรงนี้ก็เป็นตารางแล้วนะครับ ครับเป็นรูปแบบตารางนะครับโอเคเอาไปใช้ได้นะครับ ครับก็วันนี้แค่นี้นะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์คลิปไหนที่อยากจะให้ทำเนี่ยบอกมาได้เลยนะครับ ผมจะพยายามอัพคลิปให้ได้ทุกเช้าเลยนะครับ วันนี้ครับไปก่อนครับ สวัสดีครับ